รอส่งครับ วัสดุกรองนะครับ Moving bed ครับ กองพเนินเทินทึกเลย โพสลงเพจ เพื่อแจกแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆมือใหม่บางท่านไม่เคยเห็นนะครับรูปร่างหน้าตาวัสดุกรองนี้มันคืออะไรมันคือ Moving bed นะครับเป็นวัสดุกรองที่ เนี่ยครับให้แบคทีเรียเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ และไอ้เม็ดเนี่ยเราก็จะใช้ปั๊มลมนะครับเป็นตัว ปั่นให้เขาหมุน พอหมุนก็คือตัวน้ำนะครับก็จะสัมผัสกับ ตัวเม็ดวัสดุกรอง ได้เยอะขึ้นนะครับ ใช้ดีครับแต่เปลืองไฟ แล้วก็ไม่เหมาะกับ ที่ฟาร์มครับเพราะว่าเราปิดน้ำให้ลูกค้าดูปลาบ่อยนะครับพอปิดทีมันก็กรองก็จะล่มนะครับ ก็เลยเลิกใช้ครับแล้วก็ เอามาแบ่งให้พี่ๆน้องๆครับ ให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของเขามารับครับกำลังขับรถมา เจ้าของที่มารับ Moving bed มาแล้วนะครับเอารถตู้มารับนะครับ เดี๋ยวช่วยกันขนขึ้นรถ
วางข้างบนก็ได้มั้งข้างบนก็ได้ เดี๋ยวพี่ยกเองเดี๋ยว
<laughs> เต็มรถเลยพอดีแล้วครับ เต็มรถเลยดีเป็นรถตู้เนี่ย ถ้านั้นมันก็ต้องเป็นรถกระบะ ขอบคุณมากเลยครับ ลองกระชอนใหม่กันครับ